ในคลิปที่แล้วนะครับ เราเขียนโปรแกรมรับ SMS แบบ Dynamic Receiver นะครับ ซึ่งแบบ Dynamic เนี่ยเราจำเป็นต้องเปิดตัว Activity ทิ้งไว้นะครับ มันถึงจะรับตัวข้อความได้ แต่ว่าสำหรับวันนี้นะครับ เราจะเขียนอีกวิธีหนึ่งนะครับ โดยจะใช้ตัว Static Broadcast Receiver นะครับ ซึ่งการเขียนแบบ Static Broadcast Receiver เนี่ย มันจะทำงานตลอดเวลานะครับ ถ้าเรานำโปรแกรมนี้ไปติดตั้งบนโทรศัพท์แล้วเนี่ย ถ้าหากว่ามันเกิด intent ที่เราโปรแกรมไว้เนี่ย มันก็จะเข้ามาเรียกโปรแกรมเราทำงานทันทีนะครับ โดยที่ user จะไม่ต้องเปิดโปรแกรมไว้ก่อนนะครับ ซึ่งสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะค่อนข้างซับซ้อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเขียนโปรแกรม Remote Control นะครับ ให้ user เนี่ยส่ง SMS นะครับ ส่งคำสั่งมาทาง SMS แล้วก็ให้โทรศัพท์มันทำโน่นทำนี่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้มันเปิดเพลงนะครับ เราจะมี MP3 มี 2 ไฟล์นะครับ ถ้า user ส่งคำว่า cat ก็จะให้เล่นเสียงแมวนะครับ ถ้า user ส่งคำว่า alarm นะครับ ก็ให้มาเล่นเสียงเตือนนะครับสองเสียง โดยจะรับจาก SMS เข้ามานะครับ ซึ่งสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะ ผมอยากให้ดูจนจบก่อนนะครับ แล้วค่อยกลับไปเขียนนะครับ แล้วถ้าหากว่าใครทดลองบนโทรศัพท์จริงเนี่ย แล้วเกิดคุณเขียนโปรแกรมบั๊กนะครับ เดี๋ยวพอ SMS เข้าแล้วมันจะบั๊กนะครับ ก็ถ้าติดปัญหานี้ก็วิธีแก้ก็ไม่ยากนะครับ คุณก็เข้าไปที่ตัวแอป Manager แล้วก็ไป uninstall โปรแกรมนี้ออกจากโทรศัพท์ก็หายละนะครับ ถ้าใครไม่ชัวร์ก็เดี๋ยวก็เขียนบน Emulator แล้วกันนะครับสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ จะได้ประหยัดค่า SMS ตอนเรา test ด้วยนะครับ โอเค มาเริ่มเขียนกันเลยดีกว่านะครับ ก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาใหม่นะครับ ผมจะตั้งชื่อว่า my SMS remote control remote control โปรแกรมนี้เราจะมี activity 1 อันนะครับ จริงๆ จริง ๆ ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะ activity นะ เพราะว่าตัว broadcast receiver มันทำงานของมันเองได้นะครับ แต่ว่าสำหรับโปรแกรมนี้เราจะให้มันเปิด MP3 นะครับ เราต้องใช้ Media Player ซึ่ง Media Player เนี่ยเราเอาไปฝังบนตัว broadcast receiver ไม่ได้นะครับ มันจะต้องฝังบน activity เท่านั้นนะครับเพราะว่ามันต้องใช้ context ของ activity นะครับทำให้เราก็เลยต้องมี 1 activity นะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ มันก็จะเรียก activity นี้ขึ้นมา เฉพาะตอนที่มันต้องการจะเล่นเพลงเท่านั้นนะครับ ถ้ามันยังไม่มีข้อความเข้ามามันก็จะไม่โชว์ activity นะครับ ก็ส่วนตัวหน้าจอนี้ก็จะไม่เขียนละกันนะครับ มันไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเขียนตัว ตัวที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือ permission นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการขอ permission เพื่อจะ พักฟัง SMS ก่อนนะครับ ก็เริ่มจาก manifest แล้วก็จะเพิ่ม permission นะครับ ก็เราใช้ permission ตัวเดิมนะครับ ก็คือ permission receive SMS โอเคนะครับ จากนั้นก็จะไปขอ permission นี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ฝั่งตัว activity นะครับสำหรับ user เปิดโปรแกรมครั้งแรกนะครับ มันจะขึ้นมาขอ permission และจากนั้นมันจะไม่ถามอีกละนะครับ ก็ if activity compat dot check self permission this manifest ของ Android dot permission dot receive SMS ไม่เท่ากับ package manager dot permission permission granted ก็ให้มันขอ permission compat dot request permission this array of manifest dot permission dot receive SMS แล้วก็เลขสุ่มนะครับ 1 2 3 4 เรียบร้อยนะครับสำหรับการขอ permission ต่อไปนะครับเราจะเขียน broadcast receiver แต่รอบนี้เราจะไม่เขียนในนี้นะครับ เพราะว่าคราวนี้เราจะเขียนแบบ static นะครับคราวก่อนเราเขียนในนี้เพราะว่ามันเป็นแบบ dynamic นะครับวิธีการเขียนแบบ static เนี่ยเราจะต้องไปเขียนข้างนอกนะครับ ก็ไปที่ Java นะครับ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวา new นะครับ แล้วก็ไปที่ other นะครับ มันจะมี broadcast receiver อยู่ครับ ก็ตั้งชื่อนะครับ ผมจะตั้งชื่อตัว receiver ตัวนี้ว่า my SMS receiver นะครับ my SMS receiver นะครับ ก็ติ๊ก export กับ enable นะครับ แล้วก็กด finish เดี๋ยวเราจะได้ตัว class เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ต้องรอแป๊บหนึ่งให้มันซิงก่อนหามาละนะครับ จะมี SMS receiver เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะตัวลักษณะตัวโค้ดก็จะคล้ายๆกับที่เราเขียนแบบ dynamic นั่นแหละนะครับ ก็คือมี on receive แล้วก็ให้มันทำอะไรก็เขียนอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ step ต่อไปนะครับ เราจะต้องไปเพิ่มตัว intent filter ซึ่งก่อนหน้านี้เราใช้วิธี regist receiver นะครับ ต้องเขียนในตัว activity นะครับ แต่ว่าคราวนี้เราจะเขียนโค้ดตรงนี้ตรงไหนนะครับ ก็ต้องไปเขียนใน manifest นะครับ จะเห็นว่าพอเราใส่ receiver เพิ่มเนี่ย มันจะมีโค้ดเพิ่มมาอีกบรรทัดหนึ่งเห็นไหมครับนะจะเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ ไอเนี้ยมันยังไม่มี intent filter อยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเขียนในส่วนของ intent filter เพิ่มเข้าไปในนี้นะครับ ก็เคาะลงมา receiver นะครับ แล้วก็จะเขียน intent filter ไว้นะครับ ก็สั่ง intent filter นะครับ แล้วก็ใส่ตัว intent ที่เราต้องการเก็บตรงนี้นะครับ ก็เหมือนโปรแกรมที่เราเขียนก่อนหน้านี้นะครับ action ก็ Android name นะครับ มันจะชื่อ Android Provider Telephony SMS Receive นะครับ น่าจะไม่มีให้เลือกต้องพิมพ์เองนะครับ Android นะครับ dot provider Android dot provider dot telephony dot SMS receive นะครับ นี่ น่าจะต้องปิดแท็กด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนี้ไปถ้าเรารันโปรแกรมนะครับ แล้วเกิดมี SMS เข้ามานะครับ มันก็จะวิ่งมาตรงนี้แหละครับเราให้มันทำอะไรเราก็เขียนในนี้แหละนะครับ ก็ ผมก็จะเข้าไปเช็คละกันนะครับว่าจะให้มันทำนะครับ <laughs> จะให้มันทำอะไรนะครับ ก็ผมจะต้องสื่อสารกับตัว main activity นะครับ เดี๋ยวตัว step แรกนะครับ เราก็จะต้องแกะตัวข้อความก่อนนะครับ ก็ตั้งตัวแปรมาอันนึงนะครับ message เท่ากับ telephony dot sms dot intent 10นะครับ dot get message from intent แล้วก็ให้ดึงมาจากตัวแปรสำหรับโปรแกรมนี้นะครับสำหรับตัวนี้ library มันใส่ตัวแปรชื่อ intent นะครับ แล้วก็0นะครับ เอาข้อความตัวแพ็กเกจ PDU แรกมานะครับ จากนั้นเราก็จะเช็คนะครับว่ามันเป็นคำว่าอะไรนะครับ แล้วก็ให้มันทำตามที่เราต้องการนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะต้องถอดรหัสข้อความนะครับ แล้วก็ไปเปิด activity ให้มันเล่นเพลงนะครับ ซึ่งถ้าจะเขียนแบบให้ถูกนะครับ <laughs> เราจะต้องไปบอกทำเป็น intent นะครับ แล้วก็ broadcast มันขึ้นมานะครับ แล้วก็ต้องไปเขียน receiver ในนี้อีกอันหนึ่งนะครับเพื่อรับนะเพื่อรับไอ้เจ้าตัวนี้ที่มันส่งต่อมาให้เนี่ยนะครับ step แรกคือต้อง start activity ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ พอ start activity ขึ้นมาปั้งนะครับ start ปั้งปุ๊บมันก็จะขึ้นมารอละนะครับ จากนั้นเราก็จะให้มันเล่นเสียงแมวหรือเสียงเตือนอย่างเงี้ย เราก็จะ broadcast นะครับขึ้นมาบอกว่าเป็นให้มันเล่นเสียงอะไรนะครับ แล้วก็มาเขียน receiver ในนี้ เพื่อรับคำสั่งอีกทีหนึ่งว่าจะเล่นเสียงอะไรนะครับ ซึ่งเขียนท่านี้มันโค้ดมันจะยาวนะครับ <laughs> โค้ดมันจะยาวนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้วิธีฝากไอตัว Data ตัวนี้มากับ Intent นะ เพราะว่าผมจะต้อง start activity อยู่แล้วนะครับ ซึ่งการ start activity เนี่ยเราสามารถจะฝาก bundle นะครับ เข้ามากับ intent ได้ แต่ว่าสำหรับโปรแกรมนี้มันจะมีอยู่นิดนึงนะครับว่า ถ้าหากว่าเรา start activity ขึ้นมาแล้วเราจะเขียนโปรแกรมให้มันเปิด MP3 ตรงไหนครับ <laughs> ลองนึกดูนะครับ ถ้าเราจะเปิดที่ on create นะครับ มันก็จะ start โปรแกรมขึ้นมา แล้วก็เล่นเสียงเมียว แล้วโปรแกรมก็จะคาหน้าจออยู่ใช่ไหมครับ เพราะว่าเราไม่ได้เสียใส่โค้ดปิดหน้าจอไว้นะครับ ทีนี้พอ SMS เข้ามาอีกอันหนึ่งนะครับ มันก็จะไม่เล่นแล้ว เพราะว่าเหตุการณ์ on create มันเกิดขึ้นครั้งเดียวนะครับ ทีนี้ในทางกลับกันนะครับ ถ้าหากว่าเราไปเขียนที่ on resume นะครับ มันก็จะเล่นครั้งเดียวอีกนะครับตราบเท่าที่ user ยังไม่ปิดหน้าจอนี้นะครับ ก็จะเล่นครั้งเดียวนะครับ เพราะนั้นวิธีการนะครับ เราก็จะแก้ก็วิธีก็กากอยู่นะครับ เราจะเรียกหน้าจอนี้ 2 ครั้งนะครับในตอนที่เราเรียก start activity เราจะ start มัน 2 ครั้งนะครับ เพราะว่าการ start ครั้งแรกเนี่ยมันจะเกิด on create นะครับ แต่การ start ครั้งที่2เนี่ยมันจะเกิด on new intent นะครับ มันจะเกิด event ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็จะเอาโค้ดเล่นเพลงไปไว้ใน on new intent นะครับ ซึ่งถามว่าแล้วถ้าหน้าจอมันเปิดอยู่แล้วล่ะนะครับ มันก็จะเกิด on new intent ขึ้นมา 2 ครั้งไงครับ แต่ว่าครั้งแรกเนี่ย เพลงมันยังไม่ทันได้เล่นนะครับ มันก็ถูกเรียกขึ้นมาอีกนะครับเพราะนั้นมันก็เลยฟัง user คงฟังไม่ทันก็เล่นเมียวครั้งเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ start intent ตัวนี้ก่อนนะครับ จะไปเขียนที่ receiver ก่อน ก็วิธีการนะครับ ผมก็จะสร้าง intent สำหรับ start ตัวหน้าจอขึ้นมานะครับ ผมเรียกว่า i แล้วกันนะครับ เท่ากับ intent ตัวแรกมันจะต้องบอก context นะครับ ซึ่งสำหรับตัวนี้มันจะโยนมาให้นี่นะครับ context อยู่นี่นะครับ ถ้าเป็น activity เราใส่ this เลยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า receiver ไอ้ broadcast receiver มันไม่มี context ของมันเองนะครับ เราต้องให้ OS โยนมาให้นะครับ แล้วก็ไป call ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชื่อ main activity main activity reflection class Java นะครับเป็น reflection เอาคลาสมันขึ้นมา จากนั้นนะครับ ถ้าหากว่าไอตัว activity มันถูก start ไว้แล้วเนี่ย แล้วก็เรามา call อีกรอบนะครับ มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะเราต้อง set flag นะครับว่าถึงแม้ว่าจะ start อยู่แล้วก็ให้ start มันใหม่นะครับ ก็ set flag เข้าไป 2 ตัวนะครับ flag ตัวแรกนะครับ มันจะชื่อว่า activity new task ไหนเอ่ย activity new task นะครับ flag ตัวแรกก็คือตัวนี้นะครับ จากนั้นเราจะใส่ flag ตัวที่ 2 นะครับ flag ตัวที่ 2 จะชื่อว่า flag activity single top นะครับ เพื่อไม่ให้มันเปิดโปรแกรมซ้ำขึ้นมาอีกนะครับ จะให้มันเปิดอันเดิมนะครับ activity ชื่อ single top อยู่ไหนเอ่ย flag activity single top นะตัวนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราจะเช็คนะครับ ก่อนจะ start นะครับ เราจะใส่ข้อความอะไรเป็นนิดนึงนะครับ ก็ถ้าหากว่าตัวข้อความนะครับ display message body นะครับ มันเป็นคำว่าเมียวเป็นคำว่าเมียว เราก็ให้มันใส่คำว่าเมียวนะครับ ก็จะเป็น i put extra นะครับ โอเค ตัวแปร i ถูกต้องนะครับ ผมจะตัวแปรตัวแรกจะเป็นกุญแจนะครับ ผมเป็นใช้คำว่า mode เดี๋ยวเราตอนถอดคือเราใช้ข้อความเดียวกันนะครับ เป็นกุญแจของมัน แล้วก็ payload นะครับ ตัว data ข้างในเราผมใช้คำว่าเมียวเมียวนะครับ จากนั้นก็ start activity ไม่มีอ๋อโอเคนะครับ start activity ต้องไปเรียกในผ่าน context อีกทีนะครับ context start activity นะครับ ดูดีๆนะครับ มันมีเติม s กับไม่เติม s นะครับ activity นะครับ i นะครับ แต่ว่าเราจะเรียก 2 รอบนะครับ เพราะว่าเราต้องการให้มันเกิดเหตุการณ์ new intent นะครับนี่สองรอบ แล้วก็ทำแบบเดียวกันนะครับกับข้อความอื่นนะครับ ในอีกข้อความผมจะให้เป็นคำว่า alarm นะครับ อันนี้เป็นคำว่า alarm ถ้าเป็น alarm ก็ให้เปลี่ยน intent ตัวนี้เป็น alarm จริงๆผมน่าจะแก้แค่บรรทัดเดียวตัวนี้เนาะ แล้วก็ start ไม่เป็นไรนะครับ เขียนไว้นี้มาแล้วนะครับ เอานี้ก็แล้วกันนะครับ โอเค ฝั่งของตัว Broadcast Receiver น่าจะแค่นี้นะครับ หน้าที่มันก็คือ รับ SMS มาแล้วก็ดูว่าเป็นคำว่าอะไรนะครับ แล้วก็เอาถ้าเป็นคำว่าเมียวก็ให้มันเปิด Activity ขึ้นมาแล้วก็โยนเมียวให้มันอย่างเงี้ยนะครับ แล้วที่เหลือ หมดหน้าที่มาละ เราจะไปเขียน Activity ละนะครับ ก็ ไปที่ Activity นะครับ step แรกเรายังไม่ได้ใส่เพลงเลย <laughs> นะเรายังไม่ได้ใส่เพลงนะครับ เดี๋ยวต้องเอาไฟล์เสียงไปใส่ก่อนนะครับ ก็วิธีการใส่ไฟล์เสียงก็เหมือนเดิมนะครับ ไป สร้างตัว raw resource ขึ้นมานะครับ ก็คลิกขวานะครับ new resource directory นะครับ resource ที่เราใช้เก็บเสียงมันจะชื่อว่า raw นะครับ ผมจะเอาภาษาเดียวพอนะครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเสียงแมวกับเสียง alarm ไปใส่ในนี้นะครับ ซึ่งตัวไฟล์เสียงน่าจะอยู่ใน resource ผมเคยให้คุณดาวน์โหลดกันไปนะครับ มันจะมี 2 ไฟล์นะครับ ไฟล์หนึ่งชื่อแมวนะครับ cat ผมจะเอาเสียง cat ไปใส่ก่อน ผม copy มาแล้วนะครับ ผมก็เอามา paste ใน raw นะครับ เหมือนเดิมนะครับ ห้ามขึ้นต้นด้วยพิมพ์ใหญ่ ห้ามขึ้นต้นด้วยตัวเลข ห้ามมีเคาะเว้นวรรค และห้ามใช้ภาษาไทยนะครับ refresh ไปก็จะได้ cat เพิ่มขึ้นมา มาแล้วนะครับ อีกเสียงหนึ่งเป็นเสียงเตือนนะครับ ผมจะเอาไฟล์ที่ชื่อว่า alarm นะครับ Copy มาแล้วก็เอามาแปะ ในนี้นะครับ เรียบร้อยได้ alarm มาแล้วนะครับ <laughs> เข้ามาในนี้แล้วนะครับ ก็ เราก็ต้องไป เขียนตัว new intent ก่อน นะครับ ตอนนี้มันยังไม่มี new intent นะครับ มีแต่ on create นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวคุณไป คลิกที่ตรงนี้ก่อนนะครับ คลิกที่ชื่อคลาสมันก่อนที่มันไปสืบทอดมานะครับ แล้วก็ไปที่เมนูโค้ด แล้วก็กด override นะครับ แล้วก็มองหา <laughs> on new intent นะครับ โอเคนะครับ on new intent ตัวนี้นะครับ มันจะแนบ intent มาให้เห็นไหมครับ intent ตัวที่เราส่งข้อมูลไปจากอีกฝั่งนั่นแหละนะครับ อยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ on ขึ้นมาจะได้อย่างนี้นะครับ น่าจะต้อง call super class นะครับ ผมจะเขียนไว้ข้างล่างนี้แล้วกันนะครับ ก็ สำหรับตัว Media Player นะครับ step แรก เราก็จะต้องประกาศตัว Media Player ก่อน นะครับ ก็ เราจำเป็นจะต้องไป call ข้างในนี้ไหม ถามว่าจำเป็นไหม ก็ไม่จำเป็น นะไม่จำเป็นต้องไป call global นะผมประกาศไว้ในนี้แล้วกันนะครับ จริงถ้าเราโหลดคือถ้าเราเขียนข้างนอกมันจะโหลดครั้งเดียวไง ไม่เป็นไรนะครับโหลด2ครั้งก็ได้ไฟล์เล็กนิดเดียวนะครับ ก็ ผมตั้งชื่อว่า mp แล้วกันนะครับ media player นะครับ ให้ mp เนี่ย เป็น media player นะครับ media player นะครับ dot create โอ้ ผมจะเอาเสียงอะไรเข้าเลยเนี่ย ผมลองใส่เสียงแมวก่อนแล้วผมค่อยเอา if มาครอบนะครับ โอเค ผมใส่เสียงแมวก่อนแล้วกัน this แล้วก็ r dot raw dot cat นะครับ แต่ผมต้องเขียน if ก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่รู้ว่าเป็นเสียงอะไรเนาะนะครับ ผมก็เขียน if เช็คก่อนนะครับว่า ถ้าหากว่า intent นะครับ intent ตัวนี้เป็นแบบ nullable ด้วยนะครับ อย่าลืมใส่ question mark นะครับ dot get string extra นะครับ string get string extra อีกฝั่งเราใช้คำว่า mode นะครับ mode นะครับ แล้วตัว นี้มัน null ได้นะครับ เราต้องเขียน null ไว้ตรงนี้นะครับ ใช้ Elvis operator นะครับ ถ้าหากว่ามันไม่มีผมให้มันเป็นคำว่า no data นะครับ no data no data แต่ถ้าหากว่ามันมีนะครับ ก็ ให้มันเช็คดูว่ามันเป็นคำว่าเมียวไหม นะครับ ถ้ามันเป็นคำว่าเมียว ก็ให้มันเข้ามาทำในนี้ครับ <laughs> เขียนโค้ดก่อนแล้วมันใส่ if ทีหลังนะครับ ให้มันเข้ามาทำในนี้นะครับ นี่เราโหลดละ เราก็สั่ง start ได้เลยนะครับ น้ำก็จะเล่นนะครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่ เสียงเมียวนะครับ ผมเขียน if ตัวนี้อีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ จริงเขียนเป็น with เป็นอะไรก็ได้นะครับ ถ้ามันเป็นคำว่า อีกอันหนึ่งผมใช้ชื่อว่าอะไรผมจำไม่ได้ขอไปดูก่อน ผมใช้ชื่อว่า alarm นะครับ ผมใช้คำว่า alarm ก็ให้มัน ไปเรียกไฟล์ชื่อ alarm มันแล้วก็เล่น นะครับ ก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ test บน emulator แล้วกันนะครับ ผมไป start ไว้ก่อน นะครับ ถ้าผม test บนมือถือผมเดี๋ยวผมเสียตังค์นะครับ ผม test บน emulator แล้วกัน โอเคบูตเรียบร้อยนะครับ ตรวจสอบเครื่องบูตเรียบร้อยนะครับ เสียงเปิดหรือยังนะครับ ผมเร่ง volume ก่อน นะครับน่าจะ กลัวไม่ได้ยินนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่าไฟล์เสียงแมวผม file size แค่ไหนนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ไปสตาร์ทนะครับ สตาร์ทโปรแกรมเราขึ้น Emulator เลยนะครับ โอเคนะครับ พอสตาร์ทปุ๊บมันก็จะเปิดโปรแกรมเราขึ้นมานะครับ เราก็กด allow ให้มันรับ SMS ได้นะครับ จากนั้นก็ปิดโปรแกรมได้เลยนะครับ จริงผมจะรู้ว่ามันปิดจริงนะครับ <laughs> ผมสไลด์ทิ้งแล้วกันนะครับ ผมกดตัวนี้มันน่าจะสไลด์ขึ้นมา ไม่มี นะครับ น่าจะปิดไปแล้วนะครับ เพราะไม่ขึ้นมาละนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองส่ง SMS เข้าไปนะครับ phone ผมจะส่งเขาว่า hello ก่อน ต้องไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เขียน โปรแกรมเพื่อรับคำว่า hello นะครับ ส่ง hello ไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ SMS เข้ามา แต่ว่า ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมเคลียร์ก่อน มา SD แล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับถ้าผมส่งคำว่า cat นะครับ มาแล้ว นะครับ ไม่เปิด activity นะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนนะครับ เกิดอะไรขึ้นเอ่ย อ๋อ ไม่ได้ใช้คำว่า cat นะครับ ใช้คำว่าเมียว นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวส่งเข้าไปใหม่นะครับ ส่งคำว่าเมียว มาหรือยังเอ่ย MEAW MEAW ไม่ขึ้น เดี๋ยวผมลอง alarm นะครับ ไม่ขึ้น นะครับ เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับ ผิดตรงไหนนะครับ โอเค ผมใส่ logcat แล้วกันนะครับ จะได้รู้ว่ามันบั๊กมันอยู่ตรงไหนนะครับ ผมจะใส่ logcat ไว้ในนี้นะครับ ถ้าหากว่ามันรับ SMS ได้ มันจะต้องเด้งข้อความนี้ขึ้นมานะครับ log.v SMS x แล้วกันนะครับ เป็น ผมให้มันปริ้นตัว message ออกมานะครับ Display message body โอเคนะครับ ถ้ามี message เข้าก็ จะเด้งข้อความนี้ขึ้นมาใน Logcat นะครับ เปิด Logcat ดูก่อน โอเคนะส่งคำว่า alarm เข้ามานะครับ ได้รับไหมเอ่ย โอเคนะครับ เห็น error ละ error เกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ผมเจอละนะครับ ไอ้ตรง set flag ผมเซตผิดนะครับ <laughs> นะผมไปเซต2อันนะครับ มันก็เลยเอาตัว flag ตัวนี้นะครับ ไปทับ flag ตัวนี้นะครับ เพราะนั้นผมเซตไปครั้งแรกแล้วตัวที่2ผมจะต้องเป็น add flag นะครับ ตัวเป็น add flag นะครับ มันก็จะได้มี flag 2ตัวนี้อยู่ด้วยกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองรันดูอีกทีนึงนะครับ รันเรียบร้อยนะครับ ผมก็ปิดโปรแกรมนะครับ ปิดโปรแกรมเสร็จแล้ว ผมก็ส่ง SMS นะครับคำว่า แมวไป นะครับ เหมียว นะครับ เด้งโปรแกรมเราขึ้นมานะครับเป็นคำว่าแมวนะครับเหมียวนะครับถ้าผมส่งไปอีกทีนึงนะครับ เมียวเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ถ้าผมส่งข้อความอื่นนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ มีแค่ message เข้าอย่างเดียวนะครับ ถ้าผมส่ง alert ไป มีอะไรเกิดขึ้นผมใช้คำว่าอะไร ใช้ว่า alarm นะครับ ผมส่ง alarm ไป นะครับมาแล้วนะครับ <laughs> โปรแกรมเราเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ เหมือนเสียงนี้จะยาวด้วยนะครับ ผมเอาเสียงแมวไปทับได้ไหม ส่งแมวไป โอเค <laughs> เล่นทับขึ้นมาเลยนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับ คนที่ต้องการจะเขียนประเภทแบบรีโมทคอนโทรลนะครับ คุณสามารถจะประยุกต์ให้ เขียนโปรแกรมแบบพวกกันขโมยก็ได้ก็คือเอาโทรศัพท์มือถือเก่าๆนะครับ <laughs> ทิ้งไว้ในใต้เบาะมอไซค์นะครับ ก็ถ้ามันหายก็คุณก็ส่ง SMS เข้าไปนะครับ ถามเป็นคำว่าอะไรสักอันนึงก็ได้นะครับ ให้โปรแกรมคุณเปิดขึ้นมาแล้วก็อ่านพิกัดดาวเทียมอย่างเงี้ย แล้วก็ส่งคืนกลับเข้ามานะครับ ซึ่งเราก็รู้แล้วนะครับ <laughs> วิธีการส่ง SMS นะครับ วิธีการดึงเบอร์โทรที่ SMS เข้ามาเราก็รู้ละนะครับ ก็ไปประยุกต์ได้ง่าย ๆนะครับ ก็สำหรับการเขียนตัวรับ SMS ในรูปแบบของ Static Receiver นะครับ ก็จะจบที่โปรแกรมนี้นะครับ